สวัสดีครับทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮูดังแป Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการ rework ครั้งยิ่งใหญ่ของผล Gravity ใน Blox Fruits นะครับ ที่มาพร้อมกับการอัปเดต 26 มาดูกันว่าจะมีอะไรใหม่บ้างนะครับ
โอเคครับ เริ่มจากการโจมตีธรรมดาของผล Gravity ก่อนเลยนะครับ การโจมตีธรรมดาของผล Gravity มีอยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือการกดลงพื้นครับ ใช้แรงโน้มถ่วงกดลงพื้น รูปแบบที่ 2 ก็คือเป็นการผลักครับ เป็นการใช้เมาส์ลาก แล้วมันจะผลักนะครับ แบบที่ 3 ก็คือเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมาครับ ลากจากบนฟ้า เอาเมาส์ลากจากบนฟ้านะครับ เอาละครับ ต่อไปเป็นการรีวิวสกิลทั้งหมดของผล Gravity นะครับ สกิลทั้งหมดของผล Gravity มีอยู่ทั้งหมด 5 สกิลนะครับ ใช้ 300 mastery นะครับ ในการฟาร์มให้ครบทุกสกิลนะครับ เริ่มจากสกิลที่ 1 นะครับ สกิล Z สกิล Z ก็คือเป็นการสร้างแรงดึงดูดนะครับ ที่ดึงศัตรูเข้ามาแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับ สกิล Z เอาละครับ ต่อไปเป็นการรีวิวสกิล X นะครับ เป็นการรีวิวสกิล X สกิล X ก็คือเป็นการ ดูดก้อนหินออกมาแล้วปล่อยใส่ศัตรูนะครับ มีการ CC ด้วย มีการ stun ด้วยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูโดน ไว้เป็นการ stun ด้วย สามารถใช้ได้ตลอดเลยนะครับ แต่ว่าความเร็วก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับ สกิล X เอาละครับ ต่อไปเป็นการรีวิวสกิล C นะครับ สกิล C เป็นการสร้างหลุมดำขึ้นมานะครับ นี่ เป็นการสร้างหลุมดำขึ้นมา แบบเป็นการแรงดึงดูดนะครับ สร้างแรงดึงดูดเข้ามาแล้วก็ปล่อยออกไปตามเมาส์ด้วยนะครับ สกิลนี้ตามเมาส์ ลากไปไหนก็ได้ เป็นสกิลตามเมาส์นะครับ เอาละครับ ต่อไปเป็นสกิล V นะครับ เป็นการรีวิวสกิล V สกิล V เป็นการดึงอุกกาบาตลงมาครับ เป็นการดึงอุกกาบาตลงมา เพื่อโยนใส่ศัตรูนะครับ สกิลนี้เป็นสกิลที่วงกว้างมากๆเลยนะครับ แบบวงกว้างมากๆเลย สกิลนี้ ไป นะครับ เป็นการปล่อยอุกกาบาตลงมา สามารถเลือกได้ตามเมาส์นะครับ สกิลนี้ตามเมาส์ ต่อไปนะครับเป็นสกิล F สกิลบินที่จะดูดก้อนหินรวมกันลงมาครับ ที่ อยู่จุดกลางครับ แล้วก็จะแบบบินได้นะครับ ประมาณนี้ เป็นการดึงแรงโน้มถ่วงแล้วก็เอาก้อนหินมารวมกัน ก็จะได้แบบนี้ครับ ถ้าเกิดกดอีกครั้งก็จะเป็นการ ยิงอุกกาบาตออกไปครับ กด F อีกครั้งหนึ่ง หรือไม่ถ้าเกิดเราไม่ได้กดค้างครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้กด F ค้าง ก็จะเป็นการ ยิงอุกกาบาตมา3ก้อน แล้วก็ข้อดีของสกิล F นะครับ สามารถใช้ได้กับสกิล X กับสกิล Z ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใช้กับสกิล X กับสกิล Z สกิล Z ก็จะเป็นการแบบเดินได้ครับ นี่ ถ้าไม่ได้กดไหน F ไว้ก็จะเดินไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่สกิล F ถ้าไม่ใช่สกิลบินนะครับ ส่วนสกิล X ก็ จะสามารถเดินได้ บินได้ ไม่ได้อยู่แบบเป้านิ่งนะครับ ถ้าเกิดเราบินอยู่ นี่ครับ โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ